รับรู้อย่างมีสติ จากที่ได้มีการแจ้งข่าวสาร ในเรื่องของมนุษย์ต่างดาวกับภัยพิบัติ และการเตรียมการมาให้รับทราบ ซึ่งเป็นข้อมูลที่ค่อนข้างจะมีความน่าตกใจไม่น้อย สำหรับบางท่านที่ได้รับข่าวสารเหล่านี้ไป หลายท่านอ่านแล้ว มีความหวาดกลัว ตกใจ ห่วงใยไปสารพัด และเริ่มจินตนาการไปอีกหลายอย่าง บางท่านอ่านแล้วหดหู่ และเห็นว่าหากเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นมาแล้วจะทำยังไง ไม่มีใครช่วยใครได้ มันหนักหนาเกินกว่ามนุษย์จะยับยั้งมันได้ บางคนอ่านแล้ว ขุ่นเคืองไม่พอใจ ทำไมอะไรอะไรต้องมาทำร้ายโลกใบนี้ บางคนรับรู้ เข้าใจ แต่ก็ยังพุ่งทะยานไปด้วยความหวาดหวั่น แม้ว่าความรู้สึกหวาดกลัว การเตรียมการเหล่านี้ เคยเป็นตลอดมาในเวลาหลายปีที่ผ่านไป บางท่านอ่านแล้วเข้าใจ ข่าวสารมากมายมีให้รับรู้รับทราบก็รับรู้ เข้าใจ แล้วปล่อยวาง เพราะถึงยังไง มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่ดี ตั้งสติแล้วลองพิจารณาขันธ์ห้าอีกครั้ง มีเหตุการณ์มากมาย ที่ผ่านเข้ามาในช่วงระยะเวลานับเป็นสิบสิบปี มีกระแสของการที่จะเกิดภัยพิบัติต่างๆตลอดเวลา ทำให้มีกระบวนการทางจิตเกิดขึ้น มีการเตรียมความพร้อมทั้งทางโลกและทางธรรม ทุกกระแสของการเตือนเรื่องภัยพิบัติไม่ว่าจะมาจากกลุ่มไหนจากบุคคลใด จากผู้ปฏิบัติท่านใดๆ จากสำนักไหน หรือจากประเทศใดๆ ล้วนเป็นเรื่องของการกล่าวถึงภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้น ภัยธรรมชาติที่ใหญ่หลวง ทุกเรื่องราวล้วนน่ากลัวน่าตกใจทั้งสิ้น และก็ใหญ่เกินกว่าที่มนุษย์บนโลกใบนี้จะทำอะไรได้ แต่ต้องมีความเข้าใจในกลไกของธรรมชาติและเห็นว่ามันเป็นเช่นนั้นเองในทุกเรื่อง ทุกข้อความ ทุกการเตือน ทุกการบอกกล่าวไม่มีผิดไม่มีถูก ใครรับทราบข่าวมาอย่างไรก็บอกไปอย่างนั้น ใครสื่อสารกับสิ่งใดก็บอกไปอย่างนั้น ใครเห็นภาพอย่างไรก็บอกไปอย่างนั้น จึงมีหลายกลุ่มหลายคณะ หลายบุคคล ที่มารวมกันมีการเตรียมพร้อม มีการกระทำมีการดำเนินการตามข้อมูลที่ได้รับมาของแต่ละกลุ่ม จึงมีการเห็นกลุ่มเตรียมการเรื่องของภัยพิบัติเกิดขึ้นมากมาย ทั้งในประเทศไทยและทั่วโลก เพราะแต่ละกลุ่มแต่ละบุคคล ได้รับข้อมูลแล้วก็ดำเนินการไปตามข้อมูลที่ได้รับมา